ร่วมบุญเสริมบารมีเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีปีนี้ณวัดศรีพนาหรือวัดเจริญชัยมงคลอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ วัดศรีพนาขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมใจเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีมหาทานบารมีเพื่อบูรณะศาลาบำเพ็ญกุศลให้ได้ใช้ประโยชน์ในการฌาปนกิจระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเป็นเจ้าภาพต้นกฐินสามัคคีกองละ ห้าร้อย บาท หรือร่วมเป็นเจ้าภาพกองละ หนึ่งพัน บาท ทางวัดจารึกชื่อไว้ในศาลาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หก ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หก หรือร่วมบุญผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดศรีพนาเลขบัญชี สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ เลขบัญชี สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ บุญใหญ่กุศลแรง ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีมหาทานบารมีณวัดศรีพนาหรือวัดเจริญชัยมงคลอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ